สำหรับผู้ที่ได้ใบประเมินสีขาวแล้วนะคะให้ช่วยเขียนน้ำหนักส่วนสูงด้วยนะคะ ให้ช่วยเขียนน้ำหนักเขียนน้ำหนักส่วนสูงท่านมาเลยนะคะ
มีอาการอะไรบ้างไหมครับ มีอาการอะไรบ้างไหมอ่ะ
มีอาการเจ็บมากเลยค่ะ
เจ็บมาก
จริงๆเข็มนี้เจ็บ
เจ็บ
ปวดเลย
เจ็บเหรอ โอ้
เขาบอกว่า เป็นวัคซีนที่ได้รับเพิ่มเข้าไปมันเลยทำให้เจ็บ
อ๋อจริงเหรอ
มัว
จริงๆพยาบาลบอก
อ๋อรอบที่แล้วไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
แต่รอบนี้มีอาการเลย
เข็มสอง
น้องไอดูดูไม่เจ็บเนาะน้องไอ โอ้ยเฉย
วันนี้น้องไอชุดพร้อมมากเลย
อ๋อพร้อมเลยตลก อ๋อไม่มีเลือดด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
พี่เดียวได้คิวยัง
ยังเลยครับ
รอ standby
ร้อยเก้านะครับ
ยี่สิบรายค่ะที่มาถามเราว่าเฮ้ยทำไมมีโรคอะไรแปลกๆขึ้นมาเราไม่ได้ทำอะไรนะคะเราบอกบัตรประชาชนถ้าจะเสียบมันก็มี ขออนุญาตเรียกบัตรคิวที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบนะคะฉีดวัคซีนชั้นแปดค่ะ สองให้เรียบร้อยนะคะเป็นใบพิมพ์เอายาวๆเปิดสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ร้อยหนึ่งเชิญครับร้อยสอง
ฉีดวัคซีนครับ
เข็มสองนะคะ
เข็มสองครับ
เดี๋ยวพี่เชิญโต๊ะหนึ่งเลยค่ะ
ผมฉีดวัคซีนอะไรนะ
คุณวรการแซ่ลิ้มค่ะ คุณเกษินีขวัญอ้อยแจ่มจิตค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็อยู่ก่อนนั้นเป็นยี่สิบคิว
คุณเกษินีขวัญแพรค่ะ คุณพัชราพรศรีคล้ายค่ะ